เก๋ไก๋ขอเคลียร์เลิกกับสไปร์ทSPD จริง หรือแค่ทำคอนเทนต์ พร้อมปล่อยโฮเจอตราหน้าดูถูกสารพัด เก๋ไก๋สไลเดอร์ปล่อยโฮเปิดใจในรายการวู้ดดี้เผยเจอตราหน้าดูถูกยังไงช่องก็ไม่ปัง เพราะเลิกกับสไปร์ทSPD ยันเลิกจริงไม่ใช่คอนเทนต์ หลังคนยังลุ้นหักมุม เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่พอพูดชื่อ หลายคนคงต้องร้องว่าอ๋อเพราะเก๋ไก๋สไลเดอร์เจ้าของช่องเก๋ไก๋สไลเดอร์ ซึ่งมีผู้ติดตามใน YouTube มากถึง 15.9 ล้านคน โดยล่าสุดวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมา สาวเก๋ไก๋ได้มาเปิดใจในรายการ WOODYFM ของวู้ดดี้วุฒิธรมิรินทจินดา ถึงทุกกระแสดราม่าและทุกเรื่องดราม่า โดยเก๋ไก๋ในวันนี้คือตัวจริงหรือเปล่า โดยปรับจากสังคมหรือเปล่า สาวเก๋ไก๋เนี่ยบอกว่าหนูรู้สึกว่าสรุปเราปรับมาเป็นเรา แล้วตัวเราเป็นยังไง เหมือนเราเปลี่ยนไปตามความคิดของเราที่มีคนอื่นบอกมาอีกที ตั้งแต่เริ่มมาแรกๆ เราไม่ได้ทำเพื่อที่ให้คนอื่นบอกให้เราทำทุกอย่าง โน่นอย่างนี้หรือว่า เราเป็นยังไง เราน่ารักแบบนี้ เราไม่น่ารักแบบนั้น เหมือนเราทำเพื่อเก็บไว้ดูตัวเอง ในวันที่เมมอาจจะเต็มเก็บคลิปไม่ได้แล้ว เมื่อพี่วู้ดดี้ถามว่ารักตัวเองไหม สาวเก๋ไก๋เนี่ยบอกว่ารักค่ะ มีใครบ้างไม่รักตัวเอง ถามต่อว่าเลิกจริงหรือคอนเทนต์ สาวเก๋ไก๋เนี่ยบอกว่าหนูต้องทำแบบนั้นทำไม มันก็เป็นอย่างนั้น เขาอาจจะดูในหนังแล้วคิดว่าตอนจบอาจจะหักมุมก็ได้ เพราะว่าเวลาเราทำคลิปบางทีมันมีการหักมุม เพื่อสร้างความสนุกให้กับคอนเทนต์ของเรา แล้วเขาก็เลยคิดว่าชีวิตจริงที่เราเลิกกัน เราอาจจะไม่ได้เลิกกัน แล้วเราอาจจะวางแผนว่าเลิกกัน แต่จริงๆแล้วไม่ได้เลิกกัน เมื่อพี่วู้ดดี้ถามต่อว่าตอนนี้เป็นเพื่อนกัน สาวเก๋ไก๋เนี่ยบอกว่าใช่ค่ะ ตอนที่เลิกกันไม่ทำใจนาน แต่พอเลิกมาแล้ว เราคิดว่าเราตื่นขึ้นมาไม่มีเขาแล้วนะ เคยคิด เคยจินตนาการว่าถ้าตื่นมาไม่มีเขาจะอยู่ได้ไหม แล้วก็ตื่นมาดีใจทุกครั้งเลยว่า อ๋อ ยังมี เพราะเขาคือ คอมฟอร์ทโซน พื้นที่ปลอดภัย เมื่อถามต่อว่าก่อนที่จะตัดสินใจเลิกกัน นานไหม เก๋ไก๋เนี่ยบอกว่าไม่นาน แต่ตอนที่ตัดสินใจไม่รู้เราเรียกร้องอะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนเราคิดว่าการที่เราได้หยุดหรือได้ทำมันจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด แล้วมันก็ดีจริงๆ ดีสำหรับทุกคน เมื่อพี่วู้ดดี้ถามต่อว่าเก๋ไก๋หยุดพักไป1 ปี เก๋ไก๋เนี่ยบอกว่าใช่ค่ะเราคุยกับเขาว่าถ้าเขาอยากให้มีคนดูหรือผู้ติดตามก็ต้องให้คนโฟกัสไปที่เขาคือเขาต้องไปทำของเขาอย่างเต็มที่จริงๆเราก็ทำได้แต่เราไม่ทำไม่มีเหตุผลเขามีความรู้มีความสามารถเป็นคนเก่งคนหนึ่งแต่ว่าเราได้รับมาแล้วเขาส่งให้เราเป็นคนเก่งมีความสามารถเราก็ส่งกลับไปเขาอยากทำอะไรก็ให้เขาทำเมื่อถามต่อว่ามีคนมาจีบหรือยัง สาวเก๋ไก๋เนี่ยบอกว่ามีคุยอยู่ค่ะคือเมื่อก่อนมองเป็นหน้าตาเมื่อก่อนชอบสไตล์พระเอกหน่อยแต่ตอนนี้ไม่รู้สึกว่ามันเป็นรูปร่างภายนอกแต่เป็นมวลว่าเราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเขาเข้ามาจีบเป็นแนวสู้เลยเราไม่ชอบให้ใครมาจีบถ้ารู้ว่าใครมาจีบเราจะสู้กลับให้เขาเขินไปเลยแต่ถ้าเขายังอยู่ได้ก็แสดงว่าเขาก็สู้เหมือนกันเราชอบที่เขาเป็นคนพูดตรงๆเพราะเราชอบกำลังใจ แต่พอเขาพูดตรงๆก็มีจุดที่ทำให้เรามองเห็นมีสติมากขึ้นเมื่อถามต่อว่ารักครั้งใหม่ของเราต้องเป็นยังไงสาวเก๋ไก๋เนี่ยบอกว่าเป็นคนที่ให้กำลังใจเราแล้วก็ชื่นชมเราบ้างเราทำอะไรเขาก็อยากดูแล take care เมื่อพี่วู้ดดี้ถามว่าสิ่งไหนที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับความสัมพันธ์สาวเก๋ไก๋เนี่ยบอกว่า โกหกไม่ชอบเหมือนกันไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่ชอบความสัมพันธ์แบบเราทำอะไรก็ผิดสมมุติปากซีดไปก็ผิดแต่งตัวโป๊ไปก็ผิดใส่เสื้อผ้าใหญ่ไปก็ต้องเปลี่ยนคือเราเป็นคนไม่มั่นใจแต่แสดงความมั่นใจตลอดเพราะว่าความมั่นใจคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแถมยังร้องไห้อีกด้วยค่ะเหนื่อยนิดนึงเรื่องที่ไม่มั่นใจคืออะไรพูดไม่ฉะฉาน แล้วก็คิดแล้วก็วนทำอะไรแล้วเหมือนยังคิดว่าเรายังทำให้คนอื่นรักหรือชอบไม่ได้ไม่สวยชอบบอกกับตัวเองว่าเราไม่สวยแล้วก็ไปหาทำมันก็ไม่มั่นใจเรื่อยๆมันก็กระทบไปในหลายๆเรื่องเราพูดให้คนอื่นเข้าใจไม่ได้เราไม่รู้จะสื่อสารอย่างไรทำอะไรมันก็คิดเยอะไปหมดร้องไห้บ่อยมากแต่ไม่มีใครเห็นและมีคนบอกว่ามาได้เพราะว่าสไปซ์ซึ่งก็มีส่วนตอนนั้นแบบพอเราอยากทำอะไรมันมีไฟมันรู้สึกว่าเราทำได้ด้วยกันแต่พอวันหนึ่งที่เราหยุด คนก็เลยบอกว่าเราทำไม่ได้ เราทำต่อไปไม่ได้ไม่ดีไม่ปังเพราะว่าเราไม่มีเขาแล้วเราก็เชื่อแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ใคร
ดังนั้นถ้าใครจะบอกว่าคุณสำเร็จได้เพราะไป มันก็เป็นความคิดของ 1 2 3 คน ในความเป็นจริงเราก็รู้ว่าเรามาวันนี้ได้ เพราะทุกอย่างในจักรวาล
ตอนนั้นแบบพอเราอยากทำอะไรเงี้ยมันมีไฟมันมีอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าเราทำอะเราได้เราทำไปด้วยกันอะไรเงี้ยมันได้ด้วยกันแต่พอวันหนึ่งที่เราหยุดหรืออะไรเงี้ยคนเขาก็เลยบอกว่าเราทำไม่ได้ต่อแล้วอะไรเงี้ยเราทำต่อไป ไม่ได้ไม่ดีไม่ปังเพราะว่าเราไม่มีเขาอะไรเงี้ยแล้วเราก็เชื่ออะไรเงี้ยแล้วหนูก็ไม่รู้ว่าจะทำให้ใครอะ
15 ล้านคนที่รักคุณ ติดตามคุณกด subscribe ดูคอนเทนต์ของคุณ มีคนรอคุณอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะเป็นล้านคน คุณไม่ได้ฟังเขาเลยเหรอ คุณไปฟังใคร และคนที่เขาผ่านมาในชีวิตเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ แต่วันนี้คุณมาของคุณเอง คุณต้องอยู่ได้ คุณยังมีฝันอีกเยอะ หลังจากวันนี้เป็นต้นไปพี่บอกน้องเลยว่าน้องไม่มีอะไรต้องกลัวแล้ว เพราะวันนี้ที่เราคุยกันในวันนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะมานั่งคิดว่าเราไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเราเอง ทุกคนรอคอยที่จะเห็นคุณเบ่งบานแบบที่คุณคู่ควรที่ต้องเป็นเก๋ไก๋
งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสาวเก๋ไก๋เนี่ยถึงกับร้องไห้โฮกลางรายการเลยทีเดียวค่ะ ถึงประเด็นดังกล่าวและประเด็นดราม่าทุกดราม่าเลยทีเดียว ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์และแฟนๆก็ให้กำลังใจสาวเก๋ไก๋กันด้วยนะคะ ยังไงทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ